มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วพี่น้องคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แม่สมศรีอยู่ที่อ่าอยู่ที่สเปนนะคะ นั่งอยู่หน้าบ้าน มีเรื่องหดหู่ใจมาเล่าสู่กันฟัง ก็คือเพื่อนข้างบ้าน อ่าได้สูญเสียสามีไป แกก็อายุเยอะแล้วทั้งทั้งคู่อายุเยอะ อ่า จะแปดสิบแล้วนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ แก อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่ แต่งงานด้วยตั้งใช้ชีวิตแกเล่าให้ฟังว่า อ่าแกใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีนะคะ พอตอนนี้แกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวทำให้แกเหงาและหดหู่ใจ ก็คือ เรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟัง ก็คือ มาเล่าสู่กันฟัง แม่สมศรีเมื่อครั้งก่อนเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ได้พาครอบครัวมาที่สเปนก็ยังเห็นแฟนแก แฟนแกก็ยังดีๆอยู่ แต่ว่า แม่สมศรีก็รู้ว่าแฟนแกเป็นโรคมะเร็งป่วยเป็นโรคมะเร็งมานานหลายปีแล้วให้คีโมก็รักษามาเรื่อยๆแต่ก็ไม่คาดคิดว่าแกจะ ไปเร็วขนาดนี้เมื่อเดือน เมื่อเดือนพฤษภาปลายเดือนพฤษภามิถุนาแฟนแม่สมศรีกลับมาที่สเปนอีกครั้งหนึ่งแต่แม่สมศรีไม่ได้มาด้วยนะคะแฟนแม่สมศรีมากับลูกชายก็มาได้ข่าวว่า เพื่อนข้างบ้านแกได้จากไปจากไปโดยไม่มีวันกลับเราก็ได้ฟังข่าวเราก็ตกใจ ก็เหลือแต่ภรรยาแกที่ตอนนี้ก็เป็นโรคมะเร็งเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้ เจาะลึกไปลงไปในเรื่องนี้เขาบอกแค่ว่าเขาเป็นมะเร็งเขาก็ยังรักษาตัวอยู่แม่สมศรีก็ พอกลับมา อ่า holiday ครั้งนี้คือบ้านอยู่ติดกันแต่ว่าแม่สมศรีไม่เคยเจอกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเขาอยู่บ้านติดกันกับแม่สมศรีมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วคือเขามาซื้อใหม่เนาะเขาเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่อยู่ได้อยู่มา สามสี่ ปีแต่ไม่เคยเจอหน้าแกเลยค่ะ แล้วก็คือแกก็มา ยืนอยู่ประตูรั้วแกก็มา say hello แกวานให้แม่สมศรี อ่าไปส่ง จดหมายให้เกี่ยวกับการที่แกจะ อ่า เขาเรียกว่าเคลมเงินของสามีที่ได้เสียชีวิตไปแม่สมศรีก็ไม่เคยเจอหน้าแกสักทีเราก็ไม่รู้ว่าแกเป็นใครแก อ่า ก็ถาม พ่อใหญ่เนาะว่าเขาเป็นใครเราไม่เคยเจอเขาเนาะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าพ่อใหญ่ก็เคยเจอหน้าค่าตากันเรื่อยๆ อ่าเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยเจอแม่สมศรีเหมือนกัน แกก็ คนแก่เนาะอยู่คนเดียวแกก็เล่าเรื่อง ต่างๆนานาเล่าเรื่องสามีแกให้แม่สมศรีฟังเล่าเรื่อง แกมีลูกสองคนลูกก็ไม่ได้ดั่งใจสักคน แม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าแก อยู่คนเดียว มาสองสามเดือนนี้ตั้งแต่ที่แฟนแกเสียชีวิตแกไม่มีเพื่อนคุยหรือว่าแกเหงาอะไรยังไงแกเล่าให้แม่สมศรีฟังทุกๆอย่างหลายๆเรื่องหลายๆราว แกก็เมื่อวานให้แม่สมศรีไปส่งไปรษณีย์ให้เพราะว่าไปส่งจดหมายให้แกจะ เคลมเคลมเงินที่ว่าสามีแกเสียชีวิตแกจะได้เงินบำเหน็จบำนาญต่อจากสามีแก แกก็เจาะลึกให้ฟังว่าแฟนแกเป็นแขนเป็นขาทำให้แกทุกอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ เป็นประเด็นที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าการที่เรามีสามีทำให้ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะก็ดีแต่ก็มีข้อเสียเมื่อวันหนึ่งเราไม่มีสามีเราจะทำอะไรเองไม่เป็นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละค่ะเป็นประเด็นในเรื่องนี้ที่มาเล่าสู่กันฟัง แกก็มาวานให้แม่สมศรีเอาจดหมาย ไปส่งให้ก็คือสามฉบับฉบับหนึ่งส่ง ที่อยู่ส่งในแอเรียที่แม่สมศรีอยู่และอีกสองฉบับก็คือแม่สมศรีจะต้องถือไปด้วย เอาใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องไปด้วยไปส่งใน อังกฤษค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจดหมายเกี่ยวกับอะไรแต่แกก็บอกมาคร่าวๆแกวานแม่สมศรีแกก็ให้เงินมานะคะว่าเออค่าจดหมายเท่านี้เท่านี้แม่สมศรีก็โอเค อาจะทำให้ก็รับปากแกว่าจะทำให้ก็นั่งคุยกัน ประมาณ <laughs> เกือบหกชั่วโมงไม่ได้ไปไหนเลยนะคะแกก็เดินเข้าบ้านคือ อ่าคนแก่เนาะ คนแก่เจ็ดสิบห้าปีนะคะเพื่อนๆค่ะแกอยู่คนเดียวก็จะมีความคิดฟุ้งซ่านก็ว่ากันไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแกก็เล่าให้แม่สมศรีฟังว่าตอนที่สามีแกอยู่สามีแกทำให้ทุกอย่างแกไม่ต้องทำอะไรเลยแกเหมือนแบบว่าเจ้าหญิงเลยนะคะแต่พอวันหนึ่งสามีแกได้จากไปโดยที่แกไม่ไม่ได้คาดคิดว่าจะเสียสามีนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้คิดว่าสามีจะจากไปเร็ว ขนาดนี้แกก็ทำอะไรเองไม่เป็นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างเช่นขับรถแกก็ขับไม่เป็น จะไปซื้อของแต่ละทีตอนนี้แกอยู่คนเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะเวลาจะไปซื้อของแกต้องจ้างคนอื่นนะคะไปช้อปปิ้งให้แล้วก็ขนของเข้าบ้าน แล้วก็ เวลาจะไป เขาเรียกว่าเวลาจะไปข้างนอกไปไปส่งไปรษณีย์หรือว่านี่แหละค่ะเป็นประเด็นหนึ่ง ที่แกไปเองไม่ได้เพราะว่าแกสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงและลูกแกนะคะเพื่อนๆค่ะที่มีลูกสองคนอีกคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศก็คือออสเตรเลียอีกคนหนึ่งอยู่อังกฤษ ก็แกก็เล่าสู่แม่สมศรีฟังว่ามีลูกสองคนก็ไม่ได้ดั่งใจสักคนก็คือหวังแต่สมบัตินะคะพอรู้ว่าพ่อเสียชีวิต ก็เข้ามาหาแม่เข้ามาหาแม่ไม่ว่าแกก็ดีใจที่ลูกแกมาหาแกพูดให้ฟังเนาะ อ่าแต่ว่าลูกแก ก็จะมาแบบมาค้นมาค้นบ้านว่าเอ๊ะแกเอาสร้อยเอาแหวนที่แกเคยมีแกเอาซ่อนไว้ตรงไหนนี่แหละค่ะคนแก่ก็จะหลงหลงลืมลืม แกก็เล่าสู่แม่สมศรีฟังว่าในช่วงที่สองอาทิตย์ที่ลูกแกมาหาแก อ่าของในบ้านแกอะไรหายบ้าง บางทีแม่สมศรีก็ไม่รู้ว่า แกพูดเรื่องจริงหรือเปล่าเราก็เอออไปในตามท้องเรื่องที่แกเล่าสู่แม่สมศรีฟัง แม่สมศรีก็ฟังแล้วก็หดหู่นะแกพูดถึงว่าตอนที่สามีแกเสียชีวิตคือเสียชีวิตใน ในอ้อมในอ้อมกอดแกเลยนะคะแกได้คิส เป็นคิสสุดท้ายก่อนที่สามีจะจากไปแกพูดแกก็น้ำตาไหลแกก็เศร้าแม่สมศรีก็ได้ฟังก็หดหู่ใจเนาะ แกก็บอกว่าเออถ้า อ่า <coughs> ถ้าแกมีเรื่องอะไรอีกแกจะวานให้แม่สมศรีและพ่อใหญ่ช่วยจะเป็นอะไรหรือเปล่าแกอ่าเราจะเต็มใจหรือเปล่าเราก็บอกว่าโอเคเราไม่ได้คิดหวังว่าอ่าจะมีจะได้สิ่งตอบแทนอะไรก็แล้วแต่เราเต็มใจที่จะช่วยก็ว่าอย่างนี้เนาะเพื่อนๆคะ แกก็ให้อ่า ให้ของเล่นลูกชายแม่สมศรีมาแล้วก็ให้ขนมให้ ให้ถ้วยพลาสติกอะไรมาหลายอย่างเนาะแกอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆคะ หลายเรื่องหลายราวที่แกเล่าสู่แม่สมศรีฟังเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะคะเพื่อนๆค่ะเรื่องลูกแกฟังแล้วก็หดหู่ใจว่าทำไมมีลูกสองคนแล้วไม่ได้ดั่งใจ ทำไมถึงเป็นแบบนี้แกก็ถาม ถามนะคะว่าอ่าถ้าแกจะทำเรื่องขายบ้านแกจะต้องทำยังไงแม่สมศรีฟังเราก็ไม่กล้าจะ บอกหรือว่าจะอธิบาย อะไรมากเพราะเราเป็นคนนอกนะคะเพื่อนๆค่ะถึงว่าแกจะเล่าสู่ฟังว่าลูกแกไม่ดีแต่ยังไงเขาก็เป็นสายเลือดกันเนาะเราจะไปแนะนำ ก็ไม่ได้นะคะเราจะไปแนะนำเยอะก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังคือแม่สมศรีนั่งอยู่ตรง ตรงรั้วบ้านแม่สมศรีบ้านก็รั้วติดกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่แบบว่าการที่เรามีสามีทำให้ทุกอย่างไม่ใช่ว่าจะไม่ดีก็ดีค่ะแต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีสามี นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องยากค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเล่าสู่กันฟังติดตามตอนต่อไป ว่า อะไรจะเกิดขึ้น ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ